สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยเราจะหยิบยกเกมฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ระหว่างสเปอร์กับวิเทสอาร์เนมมาพูดถึงกันนะครับ สเปอร์เกมนี้คอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าอันโตนิโอคอนเต้ได้ใบอนุญาตทำงานเรียบร้อยครับ จะประเดิมคุมทีมนัดแรกในวันนี้เลยนะครับ ก็จากการฝึกซ้อมของคอนเต้นะครับ วันแรกเลยคอนเต้เนี่ยให้ผู้เล่นแบ่งทีมเล่นกันนะครับ สิบเอ็ดต่อ สิบเอ็ด เลยนะครับ ซึ่ง ทั้งสองฝั่งเล่นในระบบเดียวกันนั่นก็คือเล่นระบบ ห้าสามสอง นะครับ นั่นหมายความว่าคอนเต้ก็น่าจะเริ่มจากระบบเก่งของตัวเองเลยทีเดียว สเปอร์เองถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยมีตัวผู้เล่นที่พร้อมที่จะเล่นในระบบ ห้าสามสอง ได้สบายอยู่แล้วนะครับ เซนเตอร์มีหลายคน วิงแบ็กก็ดีอยู่แล้วกองกลางนะไม่ต้องห่วง จะมีปัญหาก็อาจจะเป็นแค่กองหน้าคู่นะครับที่ มีตัว senior ที่เล่นหน้าแบบอาชีพก็มีแค่ซนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนนะครับ ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นลูคัสมูรารวมไปถึงสตีเฟนเบิร์กไวก็ดูจะเป็นตัวด้านข้างมากกว่า แต่ตรงนี้เนี่ยก็คอนเต้น่าจะปรับได้ไม่ยากนะครับ ดูแล้วเกมในคอนเฟอเรนซ์ลีกสเปอร์อยู่แค่อันดับ สาม ของตารางคะแนนนะครับ ยังต้องเน้นทุกเกมที่เหลืออยู่เพื่อจะการเพื่อจะการันตีเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มวิเทสอาร์เนมนัดที่แล้วอาจจะดูดีแล้วก็เอาชนะสเปอร์มาได้ในบ้านของพวกเขาแต่ว่าดูเกรดฟุตบอลแล้ว ถ้าสเปอร์เอาจริง โดยเฉพาะในเกมนัดแรกของคอนเต้ผมว่าผู้เล่นโครงหลักหลายๆ คนจะถูกส่งลงเล่นในเกมนี้นะครับ เพื่ออย่างน้อยเนี่ย คอนเต้จะได้ดูว่าต้องปรับต้องแก้อะไรก่อนที่ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้จะเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับดังนั้นเกมประเดิมนัดแรกของคอนเต้ไม่ต้องห่วงเลยครับกองหน้าซนฮึงมินหรือว่าแฮร์รี่เคนจะลงตัวจริงหรือว่ามาเป็นสำรอง แต่พลังในเกมรุกของสเปอร์ยังเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับ ผมมองว่า สองสาม ประตูที่โจทย์สเปอร์ต้องทำได้ในเกมวันนี้ไม่น่ายากครับ ดังนั้นสเปอร์น่าจะยิงวิเทสอาร์เนมขาดลอยครับ ทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวครับ ฟันธงไปเลยครับ ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ในการประเดิมนัดแรกของอันโตนิโอคอนเต้ครับ